สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาใต้ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรถคอกคู่ใจนะครับวันนี้เรามาขนมะพร้าวนะครับมารับจ้างขนมะพร้าวนะครับก็มาขึ้นที่สวนเลยนะอันนี้นี่เลยครับก็เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งตามตลาดนัดนะครับผมก็ลูกค้าเขาจ้างผมมานะครับผมสวนมะพร้าวที่เราจะขึ้นก็อยู่ตรงนี้ครับอยู่ในกระต๊อบนี้ครับทุกคนประมาณ4ตะแกรงนะครับนี่เลยฮะก็เอาไปส่งตามตลาดนัดได้ครับผม2ที่นะครับผมตอนนี้ก็มีตลาดนัดอยู่2ที่นะครับเขาก็จ้างให้เราเอาไปลงให้นะครับผมก็ที่ละ2ตะแกรงนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นรถเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะฮะเราต้องไปถึงตลาดนัดก่อนบ่าย 2นะครับผมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราก็จะด่วนให้แล้วกันนะฮะนี่เลยครับ โอเค นี่ฮะใส่รถคอกไปเลยนะครับผมนี่ฮะ ใส่ให้มันหนักท้ายไปแล้วกันนะครับออกตัวนี้จะได้ยกล้อเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ตีพาเลทนะครับเอ้าหลุดมือเหยียดเค หนักเอาเรื่องนะฮะถึงกับหลุดมือครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะฮะก็ทีมงานก็ ติดธุรกิจนะครับผมส่วนในเกมก็เวลาว่างไม่ตรงกันกับผมนะครับพายุเข้าบ้างอะไรบ้างนะส่วนผมก็พายุเข้าเหมือนกันนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างตรงกันสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันนะฮะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้โอกาสไหนว่างๆก็ค่อยมาเล่นด้วยกันนะครับโอเคใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ตลาดนี้ก็อยู่ไกลพอสมควรนะทุกคนไม่รู้ว่าจะใส่ไปหมดหรือเปล่านะนี่ไม่รู้ว่าจะคว่ำหรือเปล่านะครับใส่ไปสูงๆนี่ผมเสียวคว่ำอย่างเดียวนะไม่ใช่อะไร จริงทุกคน มันจะคว่ำเอานะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปถึงตลาดนั้นหรือเปล่านะครับเราจะคว่ำไหมนะ <laughs> เพราะว่าปกติเนี่ยผมใส่โซนสูงๆเนี่ยคว่ำทุกเที่ยวเลยนะฮะไม่มีเที่ยวไหนที่จะรอดปลอดภัยสักเที่ยวหนึ่งก็ไม่มี <laughs> โอ้คว่ำแทบทุกรอบนะครับผม เดี๋ยวเราต้องรัดเชือกไว้ก่อนแหละ ต้องรัดเชือกใหม่ครับ เดี๋ยวมันหล่นนะเวลาเราเรียงนะครับเดี๋ยวมันจะไปโดนกันแล้วก็มันกระเด็นตกรถนะครับลิงเยียงยากๆอยู่เนี่ยดูดิขนาดผมเรียงอันนี้ยังเอียงเลยอ่ะเดี๋ยวดู โอ้โหเย็ดเข้ดูโอ้โห ผมต้องปีนหลังคารถแล้วจังหวะนี้ นี่ครับต้องปีนหลังคารถแล้วครับ มันเอียงว่ะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวครับ ขออภัยด้วยความไม่สะดวกแล้วกัน โอเค เฮ้ยมันเรียงยากจังเฮ้ย โอเคไปแม่งทั้งอย่างนี้เลยนะครับผมเท่ดีนะครับ <laughs> ออกตัวทีนี้แม่งยกล้ออ่ะทุกคน ไปครับ เราก็ออกเดินทางไปที่ตลาดกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลย เรียงตรงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าก็ตรงอยู่นะทุกคนนะก็ฝีมืออยู่ นะครับไปไหมฮะไป วัยรุ่นสร้างตัวครับวันนี้เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับขับรถคอกนะครับผม ครับเงี้ยโอ้โหดูดิครับทุกคน หน้าแงนนะครับดูดิ <laughs> ดูผมใส่หนักท้ายเกินไปอ่ะดูดิ ไม่น่าเลยเราแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับใส่หนักท้ายนี่แหละขับมันดีนะฮะแต่ว่าเราก็ไปเร็วไม่ได้นะเดี๋ยวคว่ำนะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตลาดหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เราค่อยๆเลี้ยวฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนายจะล้มตรงนี้ไม่ได้นะเฮ้ยนายเพิ่งออกจากสวนมานะเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะตรงเสาไฟเนี่ย ไฟช็อตหรือว่าอะไรวะ ผมก็ไม่เข้าใจ เสียงอะไรวะเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงรถปะเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงรถให้แล้วกันอ๋อเพิ่มสุดแล้วนี่หว่า โอเคครับไปกันเลยเสียงรถคันนี้มันก็จะเบาๆนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว เรามาผิดทางครับทุกคนเรามาผิดทางเราต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ เจ็ดเคหลงทางเฉยเลย ตายแล้วนะครับผม <laughs> เล่นทีไรหลงทางทุกทีเลยนะครับ ไม่ค่อยชำนาญเส้นทางสักเท่าไหร่นะเนี่ย ไปกันเลยฮะทุกคน สิ่งรถครับสิ่งรถ มันบอกขวมดอกมากนี่ ไว้ใจไม่ได้นะครับรถคอกเฮ้ยมันเสียงอะไรวะเสียงอืดเวลาผมขับผ่านเสาไฟมันจะมีเสียงอืดดังๆอ่ะ ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินนะแต่ว่าผมก็ได้ยินอยู่นะเพราะว่าผมเสียบหูฟังไง ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะดัง ทุกคนจะได้ยินเสียงเกมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ไปนะครับผมรถคอกเรานะโอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่องนะฮะ เฮ้ยเกือบคว่ำนะครับผมดู <laughs> โอ้แทบจะยกล้อแล้วเหรอทุกคนเลี้ยวทีนี้แทบจะปีนท้องอ่ะ <laughs> เนี่ยได้ยินเสียงอีกแล้วเวลาขับผ่านเสาไฟนะครับไอเสาไฟแรงสูงเนี่ยทุกคน มันจะมีเสียงอืดดังๆอ่ะ มันแปลกๆฮะทุกคนไฟช็อตแน่เลย นี่ครับผมตลาดของเราเห็นปะ มันเป็นตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะทุกคนตลาดเล็กๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาลงตรงนี้สองตะแกรงนะครับ2ตะแกรง เรียกว่าตะแกรงมันรู้สึกยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมเรียกว่าพาเลทแล้วกันนะทุกคน2พาเลทแล้วกันนะฮะนี่ครับตลาดฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมเราต้องเอามาลงที่นี่1เอ้ยไม่ใช่2ตะแกรงดิ นะครับแล้วก็เอาไปลงด้านหน้านู้นนะครับอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับอีก2ตะแกรงนะทุกคน ไปครับ ต้องค่อยๆเลี้ยวนะครับผมเดี๋ยวมันคว่ำนะทุกคนนะ <laughs> คว่ำมานี่งามไส้เลยนะทุกคนนะ นี่แหละครับผม ตลาดนะครับตลาดนะฮะนี่เลย มาครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ตลาดก็เล็กกระจิ๊ดเดียวนะทุกคนนะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเนี่ยดู โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเราพาเดินทัวร์ตลาดสักหน่อยนึงนะครับผมเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาลงตรงนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าเขาก็จะมาจัดแจงเอาเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ปลดเชือกก่อน เอาปลดเชือกไม่ได้ครับโอเคได้ละ โอเค2ตะแกรงใช่ไหมโอเคเราจะเอาลงยังไงดี ยกลงแม่งแบบนี้แหละนะครับเท่ดี <laughs> โอ้ใส่แว่นตาดำขายของ เท่แท้ลูกพี่ ดู โอ้โหมันจะมาดอะไรขนาดนี้ดูดิขายอะไรเนี่ยขายมะนาวแล้วก็ส้ม อะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรเท่เลยว่ะทุกคนขายของใส่แว่นตาดำนั่งแบบ action น่ะโอ้โหโอ้ยโอ้โทษทีครับลูกพี่โอ้โห โยนใส่ร้านเขาเฉยเลยว่ะ ชิบหายละเฮ้ยมัน bug อะไรวะเนี่ยทำไมมันเดินกระตุกวะผมก็ไม่เข้าใจเวลายกของเนี่ย เดี๋ยวเราก็เรียงไว้แถวๆนี้แหละทุกคนนะ นี่ครับทุกคนเจ้าของร้านยังไม่มาเลยเย็ดเค <laughs> ไปครับเหลืออีก2ที่นะครับเอ้ยเหลืออีกที่หนึ่งดิเพราะว่าที่นี้เราส่งไปแล้วก็เหลืออีกที่หนึ่งนะครับ ไปแล้วครับลูกพี่ไปแล้วนะครับ ตลาดนี้ช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินนะครับผม <laughs> โคตรเงียบเลยอ่ะหรือว่าเพิ่งตั้งวะ น่าจะเพิ่งตั้งนะครับตลาดนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งเที่ยงเองอ่ะน่าจะตอนเย็นๆนะถึงจะมีคนมาเดินนะ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันเลยนะครับ ไปฮะทุกคนอีกที่หนึ่งนะครับผมก็เสร็จงานแล้วนะครับ แล้วก็รับเงินค่าเที่ยวแล้วกันนะครับผมอันนี้คือแบบเขาจ้างวิ่งงานใกล้ๆใน หมู่บ้านแบบบริเวณบริษัทเราอ่ะทุกคนวิ่งงานใกล้ๆกันนะฮะก็เลยแบบคิดราคาถูกมานิดนึงนะครับผม1,000 เดียวพอนะฮะ <laughs> คิดว่าคุ้มปะทุกคน น้ำมันหมดไม่ถึงลิตรแหละผมว่า เพราะว่ามันวิ่งใกล้ๆเองอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคนนะ ถือว่าคุ้มนะครับ1,000นี่ครับอีกที่นึงนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอเค ตลาดตอนนี้ก็ใหญ่ว่ะตอนนี้โอ้โหตรงนี้มีด้านหลังด้วยว่ะทุกคนว่า เราต้องไปลงฝั่งนู้นครับทุกคน ร้านเดียวกันนะครับสาขาเดียวกัน <laughs> ญาติพี่น้องเขาไงทุกคนญาติพี่น้องเขาแบบว่าเขาแยกกันขายไง เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่อีกหมู่บ้านนึงนะครับโอ้โหดู แถวนี้ก็เจริญเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไปครับเดี๋ยวเราจะไปลงด้านหลังอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เอาลงตัวนี้ก่อนนะครับ1พาเลทนะครับทุกคนนี่ ร้านตรงนี้เลยนะครับโอเควางตรงนี้แหละ บึบโอเค ไปกันเลยครับทุกคนเหลืออีก1ตะแกรงนะฮะ ไปฮะ นี่เดี๋ยวเราไปลงด้านหลังนะครับตลาดด้านหลังก็มีนะทุกคนตรงนี้ก็น่าจะเป็นตลาดสดนะผมว่า นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราพาเดินชมตลาดนะครับหลังจากที่เราลงของเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขายอะไรบ้างนะผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะเนี่ยตลาดเนี่ย <laughs> เฮ้ยยกผิดนะครับ ลากกระบะมาด้วยเลยโคตรเท่นะครับ โอเคเฮ้ยโอ้โหมันทำไมมันกระโดดวะ โอเคตั้งแม่งตรงนี้แหละนะครับ นี่ฮะก็อุ้ยเดี๋ยว โอ้โหคุณผู้หญิงอันนี้คือแบบโอ้โห บึ๊บเลย อันนี้ขายอะไรเลยขายนมซะด้วยใช่ป่าวะ นมหรือว่าอะไรวะผมก็ดูไม่ออกแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวกแอปเปิลละมุดนะครับ <laughs> อันนี้ขายอะไรวะเนี่ยน่าจะขายพวกเหล้าหรือเปล่าวะ เนี่ยได้พวกเหล้านะครับผมเนี่ยฝั่งนี้ก็นี่เลยครับผมโอ้สงสัยเป็นญาติกันกับฝั่งโน้นนะเนี่ยดูดิ ขายผลไม้ครับแล้วก็มีแบบอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยผักหรือเปล่าวะ มีแต่ผลไม้เหรอ อ๋อมีแต่ผลไม้กับผักนะครับฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ก็ผลไม้เหมือนกัน ผลไม้ผักผลไม้ผักผลไม้ผักโอ้โหตลาดผลไม้หรือเปล่านี่แล้วก็มีเนี่ยมีร้านอะไรเนี่ยสลัดแล้วเนี่ยร้านขายสลัดผักหรือเปล่านี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ